ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ มี อย่างไรตามผมครับ อยู่สวนโคกหนองนาครับ เฮ้ย เฮ้ย ครับพี่น้อง เฮ้ย เรียนอะไรผมเหรอ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเนี่ย มันไล่ผมแล้ว มันไล่ผมแล้ว เฮ้ย ไปใส่มันก็ตามมา พี่น้องครับ นี่เป็นการทดสอบระบบโดรนนะครับ ระบบโดรนไหม ครับพี่น้องเขามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ภายในโคกหนองนาน้ำ เขาก็ทำการทดสอบระบบโดรนใหม่นะครับ อันนี้คือ บ่ได้ใส่คนบังคับครับ ใส่ระบบที่มันติดตามตัวผมเอง เดี๋ยวผมสิพาแลนครับ เฮ้ย ขาอ่อนแล้ว โอ้ โอ้
เดี๋ยวไฟนี่มานี่
โอ้หอบหอบ
เวลาพี่แขก เวลาหยุดพี่แขกยกเลิกมัน
นี่ครับ นี่ครับ มันตามดีปะตามรักษาระยะได้ปะแขก นี่ครับเป็นการ ทดสอบระบบนะครับ
ร่องเด่นตัวนี้นะ
ระบบโดรนนะครับของ
นี่
ทีมงาน
มันสิทายเฮาเอาลงมาทายเฮาแล้วก็บินขึ้นสูงๆเด้
โอ้ หลังจากที่เขาทดสอบระบบโดรนอยู่โคกหนองนาครับ บัดนี้เขามาแล้วครับ ภูไทดำครับ วันนี้เราจะมาทดสอบจริง แล้วก็เราจะมาใช้งานจริง นะครับอยู่ที่ บรรยากาศทุ่งนาครับเขาก็สิใส่งานจริงแล้วก็สิเอาฟุตที่เขาบินโดรนนะครับนำไปประกอบมิวสิกวิดีโอเพลง เจ้าอายไพบอที่เป็นแฟนอายนะครับ หลังจากที่เขาทดสอบแล้วมื้อนี้ก็สิมาลงสนามจริงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ ในการถ่ายทำของเขาต่อนะครับเอาพี่น้องเขาได้เบิ่งบางช่วงบางตอนนะครับ โอ้พี่น้องนี่บักโอ้ยบักโอ้ย บักโอ้ยท่าน แม่ปินพี่น้องถามหา สิได้เบิ่งคลิปมื้อใด
สบายดี
สิได้เบิ่งคลิปมื้อใดมื้อแลง
มื้อแลงก็บ่ได้ลง
เป็นไงขึ้นไปสั่น
ยากจังซี่ล่ะ หลายแนวเฮ็ดอยากสิเฮ็ดหยังแน่
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวสิพยายามถ่ายคลิปลงเนาะ
ครับบ่าวเอกก็ห่างหายไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เขาก็ยากเนาะอ่ะ อันนี้ก็บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง บักโอ้ยบักโอ้ยไอ้แขกบ้านไอ้แขกเอิ้นหมากหยัง
ฮะ
บ้านไอ้แขกเอิ้นหมากหยัง
มักซิดา
หมากซิดา บ้านเมยเอิ้นบักโอ้ย บ้านบ่าวเอกก็เอิ้นหมากซิดาคือกัน เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ
ก็เอิ้นหมากสีดา
อันนี้สิเป็นผู้บ่าวมาจากกรุงเทพเบ้ยผู้ใดผู้ใดเทแลเทแลมาผู้ใด ผู้บ่าวข้างไหนคุณ โอ้ยบรรยากาศ
มหาจักรกลพิทักษ์จักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์
เปิดตัวนะเปิดตัวนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแล้วครับ ดีเซปติคอน บึ้ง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  มหาจักรกลพิทักษ์จักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์ เปิดตัวพระเอกครับกับรถฮีโร่ครับ
โอ้มาพร้อมกินเลยมา โอ้กินแฮะ เกียร์ขี่ยางมาดินี่ อู้ อ่ะกลับลำเลยกลับลำเลย อย่างไร
เราไม่อยู่ประมาณนี้ แล้วบินไปรถไปขี่ไปเลย
สีดา
เสร็จแล้วตัวที่สามหนึ่งที่แตกล็อกเลยมัน ล็อกข้างหน้า
ไปแล้วครับ เดี๋ยวแขกจะฟังเออไปไปตามค่อยๆตามตามเลย ตาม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 เลย ตามเลยตามเลย โอเค ตามเลย ตามเลยครับ ตามเลย นั่นแหละสวย เดี๋ยวให้รถคงชะลอชะลอ ชะลอชะลอชะลอให้รถไป อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะไปไป ไปให้อยู่กลางเฟรม ไปสวยงาม เดี๋ยวผมจะตั้งลำให้ไหม มาไหม เอารีโมทมารีโมทมา ตอนนี้เขาใส่ระบบ ตามติดตัวครับลองดูนะครับ หลังจากที่เขาทดสอบแล้ว วันนี้สิให้ระบบมันทำงานเองนะครับผู้ใดทำรู้สึกว่า ทุ่มเทกับงานมากครับวิ่งครับ
ครับไม่ได้ออกกำลังกายนะ
ตอนนี้เขาก็ทุ่มเทให้กับงานครับ เพื่อที่ให้ผลงานออกมาให้พี่น้องเขาได้รับชมรับฟังอย่างมีความสุขครับ มอบความสุขให้พี่น้องผ่านบทเพลงแล้วก็ผ่านมิวสิกวิดีโอภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเขาได้มีกำลังใจในการสู่การสู่งานต่อนะครับเนาะ ผลทีมงานของเขาครับ ตอนนี้ ฉากนี้สิเป็นฉากใดพี่น้องจังถาตามติดเบิง นะครับเนาะ อันนี้ก็ เราใช้ระบบโดรนนะครับ ติดตาม ในการถ่ายทำครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศในการถ่าย สวยงาม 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 ไป ไป
มา
ไม่หันใส่นะ หันใส่ได้ไหม
ได้
ไหน <laughs> เปลี่ยนเสีย เปลี่ยนเสีย
นั่งข้างหน้า อันใดอันหนึ่ง จะปิ้นเอาจากกรุงเทพ
ต้องบ่ได้ใส่สิ้นคือเก่า ตีนสิ้นคือเก่า
เที่ยวหลบ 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 พ่อจะถ่าย
อ่ะ
ได้แล้วนะ ผู้กำกับเตรียมสั่งนักแสดงนะ เดี๋ยวตากล้องขอโฟกัสกัน
พี่โน่นะ เห็นอยู่เพิ่นลงเฟซ
30,000 บ่ อ๋อ บอกไปฮับเมีย ไปฮับเมีย
ไปฮับเมียเลยแขก
ทำไมดวงดี
จุเด้อ มาแลงจุเด้อ เอา เอา
ผู้กำกับเตรียมนะ
เอาพี่นาง สาม สอง หนึ่ง ไป แก้เลย แก้ครับ แก้เสื้อครับ ปิ้นไก่แก้แล้วก็ก้ออยู่ ก้ออยู่หั่นเลย <laughs> ทกง่ายๆ ก่อน โอเค ไป ได้ ลุกขึ้น
บ่ก้อ เอามา เลย
ก้อเลย มันสิไปเข้าฟุตนั่น
ก้อพร้อมลุกพร้อม ก้อพร้อมลุกพร้อมมา
เอาไหม
เอาไหม
สำหรับทีมงานเฮาครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันสุผู้สุคนครับ ทีมงานของเฮาเต็มที่กับงานที่เฮาเฮ็ดครับ เพื่อที่สิให้ผลงานออกมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็เหลืออีกฉากหนึ่งครับ เดี๋ยวอีกฉากหนึ่งถ่ายทำกันอย่างเต็มระบบครับ พื้นที่ที่เฮาถ่ายทำกะเอาอิงที่มันเป็นอีสานแบบดั้งเดิมที่แท้จริงครับ สำหรับฉากนี้ครับ สิเป็นฉากหยัง แต่ผมก็ยังคิดบ่ออกอยู่ว่ามันสิเป็นฉากหยัง แต่ว่าผมหวังว่ามันสิตอบโจทย์พี่น้องแน่นอนครับ ฉากนี้กำกับโดยบ่าวนิพนธ์ คำตะกร้าครับ นั่งรถมาคิดบทได้ จัดฉากถ่ายทันที พุ้นแล้ว ฉายาเพิ่น โลโก้เพิ่น นั่งรถมาคิดฉากได้จัดถ่ายทันทีครับ ฉากนี้คิดออกในห้องน้ำขณะที่อาบน้ำ
ฉากนี้คิดออกตอนกำลังถูหำ
<laughs> หำจะได้
พวกไอเดียมันจะคิดออกตอนกำลังอาบน้ำถูหำ ไอเดียมันสิมาเลยเด้
แม่น
อันนี้ยามใดยามนั้นแล่นออกมาจากห้องน้ำ เอ๊ะ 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 คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
คือกัน ยามเข้าห้องน้ำแม่นโลด คิดออก
เว้านัวหัวม่วน
เว้านัวหัวม่วนล่ะ ถามว่า MV เรื่องนี้มันยากบ่
เนี่ย เอ เสียงได้เลยเห็นปะ
ตอบโจทย์ แม่น
เสียงไก่เสียงเป็ดนี่ แต่ขอยังเงียบอยู่
สำหรับผมแล้วผมกะถือว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยทำงานมา
มาเร็วๆ
มา มา
มาแล้วบ่
มาดูก่อน
นางเอกบอกว่าไม่สวยอย่าถ่ายนะ รักษาความสวยไว้นะจ๊ะ
ไปแน่อยู่บ้าน
เข้าไปค่ะ
สุภาชัยหาโฟกัสใหม่
โอเคได้ค่ะ
อย่าลืมหาโฟกัสนะ
โอเคครับ เอา เล่นต่อเนื่องอีกเทื่อนึงประกัน ไม่พอใจที่สุดในโลกครับ
สาม
สาม สอง หนึ่ง ไป
เป็น อ้ายว่าอ้ายสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ บินท่าอ้ายเนาะ บินท่าอ้ายอยู่บ้านเฮาเด้อ
โอเค พอแล้ว
ไป
พอแล้ว เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวร้องไห้จริง นางเอกจะร้องไห้แล้วเนี่ย แค่นี้แหละ แค่พูดเล่นเฉยๆ เนี่ย ไม่ได้เอาจริงหรอก
ขอดูหน่อย
เป็นจั่งใดล่ะ หลังจากที่เห็นพ่อกับแม่ถ่ายทำ MV แล้ว สุดยอดปะ สุดยอด ลองว่าดิ เจ้าอายไผบ่ที่เป็นแฟนอ้าย ว่าดิ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ หลังจากที่เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งบางช่วงบางตอนนะครับ บ่าวเอกกะมาอัปเดตนะครับ บรรยากาศในการสร้างโคกหนองนาครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งสองบรรยากาศ พี่น้องเฮาหลายคนเพิ่นถามว่าฮอดไสแล้วแม่นบ่ครับบ่าวเอ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดสับเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือตั้งแต่ติดฝ้านะครับ ส่วนระบบไฟต่างๆ ระบบต่างๆ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับเนาะ เหลือตั้งแต่ติดฝ้า แล้วก็ทาสีนะครับ ก็สามารถเข้าอยู่ได้ ช่วงนี้เฮาก็ยุติในการก่อสร้างไปซะก่อน เนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับ ปัจจัยหลักๆ นั่นก็คือทรัพยากรทางการเงินนั่นเองนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เฮ็ดโครงสร้างไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ทำการถ่ายทำ MV ให้สับเสร็จเรียบร้อยซะก่อน ไปไสหั่น ไปไหน ไปไส บ่ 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 เดี๋ยวนายเอพาย่างเลาะ แล้วก็สิพาป้ากับลุงเพิ่นย่างเลาะก่อน ป้ากับลุงเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศนะครับ สำหรับบรรยากาศรอบๆ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกมาใส่หญ้าขึ้น ช่วงเวลาเฮาก็ยังบ่ทันได้ว่างในการมาตัดหญ้าตัดยูพี่น้องครับ เดี๋ยวสับเสร็จภารกิจแล้วก็คงสิเข้ารูปเข้ารอยครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็เป็นซุ่มซื่นตาดีครับ
หลาบ้านนา หลาบ้านนาเลี้ยงกุ้งเนี่ย
บ่ครับ
เพราะว่ามันขี้สวนเลย
บ่ครับ อ่ะ บรรยากาศ ตอนนี้กะ นี่พี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ จักหน่อย ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้บ่าวเอกับทีมงานโดยดีมาตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องนะครับเนาะ อำลาพาจากพี่น้อง บอกป้ากับลุงแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้านะ
ป้ากับลุงเจอกันคลิปหน้าเด้อ
นะครับ
แค่เราจะมาออก
พี่น้องก็สามารถไปปูสาดรอนะครับ ทางช่องภูศรีวิไล พี่น้องถ้าเบิ่งครับ เฮาตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับผลงาน พี่น้องหลายคนก็สิว่า เอ้า คือนานถ่ายทอดออกมาให้ได้เบิ่งได้ชมแท้นะครับ ถามว่าเป็นหยังคือนานออกมา เพราะว่าเฮาใส่ใจทุกรายละเอียดครับพี่น้องครับ เฮาก็สิยากแน่ในการถ่ายทำ ก็คืออยากอิงให้มันเป็นพื้นเพของอีสานบ้านเฮาโดยแท้จริงนะครับ อยากให้พี่น้องที่เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ต่างหม่องต่างบ่อน ที่บ่มีโอกาสได้เห็นบ้านเห็นเมืองเจ้าของนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คู่ฮักที่เริ่มต้นกันใหม่นะครับ ที่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ให้ต่อยอดให้ไปฮอดร้อยเด้อ เอาลุก พอแล้ว <laughs> อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะซะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ฮักแพงและแบ่งปันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คันตอนนั้นเจ้าอยู่กับคนอื่น ป่านนี้คือสิได้เป็นคุณนาย คือสิบ่ทุกข์ คืออยู่นำอ้าย ลูโตนเด้นอ มื้อพาเจ้ากินข้าวจ้ำแจ่ว ก็ขอบคุณหลาย ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปา หนึ่งคำถามที่ยังค้างคา ซอยตอบให้อ้ายชื่นใจแน่ เจ้าอายไผบ่ ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่น้อ ที่มีแฟนจนๆ คืออ้าย